นี่นะครับสะพาน Daxi ที่เมืองเถาหยวน อายุใกล้100 ปีแล้วเป็นศิลปะแบบบาร็อก สร้างสมัยญี่ปุ่นปกครองไต้หวันเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ